ก็โอเคกันด้วยในช่องอยู่ผมแดนนี่เซตคนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้เราจะมา เป็นเดอะขูดคนใหม่นะครับ เดอะขูด is come back Free Fire นะจ๊ะ การที่จะเป็นเดอะขูดตอนนี้ การแต่งตัวแบบนี้ยังเป็นแดนนี่เซตอยู่นะครับ การที่จะเป็นเดอะขูดเราต้องแต่งตัวประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภาพในความสุขเฮ้ยเฮียกูโหลดก่อน เดอะขูดจะแต่งตัวประมาณนี้นะครับ ในภาพทรงจำของใครหลายคนนะครับใส่หน้ากงหน้ากากไฟหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าลืมละมันนานละแล้วก็ใส่ชุดนี้ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ เฮ้ยอีเหี้ยกูไม่โหลดสักอย่างเลยเหรอ ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะ นี่ แล้วก็จะเป็นกางเกงนี่ นะครับ ผมไม่มี ใช่กางเกงนี้แหละ แล้วก็เกิบไปไหนวะ เกิบอันนี้หรือเปล่า ขาวๆอ่ะ ใช่ไหมวะ อ๋อ มันต้องเกิบนี้ครับไนกี้ นี่นะครับ เราคือเดอะขูด This is comeback Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปไล่ยิงคนโหดๆเลย ไป รอเฮียอะไรอ่ะ ไป ไปดิ เอาก็ไปดิ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เกมที่เรียบร้อยเราได้แดนชำระบาปเหมือนเช่นเคยนะครับผม เราก็จะลงมีมาซาเลียนะครับผม นะมีมาซาเลียที่เดิมที่เก่าที่นี้ที่เคยมีผ้าห่มกับเรานะครับ เราจะลงไปโหยคนเต็มบบไอ้เหี้ยโทรศัพท์แหลกอีกแล้วอุ้ยมันแหลกอะไรกูถามดิ ทำไมมันต้องแหลกวะกูไม่เข้าใจ มึงไม่แหลกสักวันมึงจะตายไหมไอ้เวน
Hot drop. Stay alert.
ข่วย มา โดดลงมาโอ้โหไม่มีปืนให้กูแม้แต่นิดเดียวจังหวะนี้เปิดกล่องมาโอ้โหได้ฟาร์มัส Holy shit ไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยโอ้ UMP มาละจังหวะนี้ประเทศไทยใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้หรือเปล่า หลังยิงมาว่ายังไงน้องชายว่ายังไงน้องชายเจ็บร่วงมาเด เอาพี่ลงหรือเปล่าพี่ลงหรือเปล่า ได้หมดนะครับได้หมดนะครับจังหวะนี้ได้หมดนะครับ พีคค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่า ผมว่าผมไหวว่ะ เพราะว่า ผมเทพไงว่าเดอะคูดเพราะผมเป็นเดอะคูดนะครับผมไม่ใช่เดอะคูดนะผมเป็นเดอะคูดนะจ๊ะ เฮ้ยเชี่ยนั่นแม่งแหลกอีกแล้วดูดิมันแหลกอะแหลกกึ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 กอะ ไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นไหววะยกเว้นกูไม่มีใครเล่นไหวแล้วโทรศัพท์อย่างนี้ยกเว้นกูคนเดียวบนโลกเอ้ยไอ้เหี้ยโอไลออนมาไง ว่ายังไงว่ายังไงเจ็บมาดิมาดิ ไอ้เหี้ยแม่งเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นเหลี่ยมเล่นลิ้นเล่นเหลี่ยมนะไอ้นี่เล่นลิ้นเล่นเหลี่ยม เหลี่ยมหนาเหลี่ยมหนาเตอะเหลี่ยมหนาเตอะนะเหลี่ยมหนาเตอะนะ ว่ายังไงเอาหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเออไอ้เชี่ย แม่งหนานะ แม่งหนานะโดนกูชา ลูด หายครับ แค่นั้นแหละ อย่าทำชงเอ้ยทำทรงนะ อย่าทำทรงครับเอ้ยไอ้เฮียอย่าทำทรงไม่ใช่ชงไอ้สัตว์ ลิ้นเป็นเฮียอะไรเนี่ย เนี่ย เฮียโคตรค้างอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ใครผู้ใหญ่ใจดีที่อยากผม รีวิวโทรศัพท์ให้ขอแรงๆครับไม่ต้องแรงมากก็ได้ขออย่างน้อยก็น่าจะแรงกว่าของกูอ่ะแต่กูรีวิวให้ฟรีๆเลยเฮียไม่คิดตังค์สักบาท ข้างหน้าเจอ ว่ายังไงไฟรุ่นไฟรุ่นไฟรุ่น แม่งเล่นเหลี่ยมทำทรงหนี แม่งทำทรงหนีแล้วแม่งเจอกูเออไอ้เหี้ยแฟดมาไง แฟดมาไงเฮ้ยนางตั้งว่ะว่าไงวัยรุ่นว่าไงไฟรุ่นไฟรุ่น ไฟรุ่น ไฟรุ่นเออ เออไฟรุ่นเอ้ยเหี้ยแม่งเข้ามานัวเนีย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 อินเดียเนปาล กูตาย อันนี้ก็เกมที่2นะครับ เฮ้ยแม่งลงมาก็ไม่เจอคนเลยเว้ยเฮีย โคตรเหงา เหงาจัดเหงาจริง เหงาสุดๆเอ้ยเฮียพูดถึงก็เออ เฮ้ยเอาไอ้เฮียสโคปไม่ติดเออเออลากไม่โดนเออเฮียสุดยอดกู เป็นเฮียวันนี้ไม่ใช่วันของกูอะกูดูจากทรงละ วันนี้ไม่ใช่วันของกูอะ แต่ก็ตายเหมือนเดิมครับน้อง ไม่ใช่วันของพี่แต่พี่ก็ยิงร่วงเหมือนเดิมแหละมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายก่ายกอง ว่า แดนนี่ซีเฮดก็คือแดนนี่ซีเฮดมันยังค่ำครับต่อให้เล่นไม่ออกแค่ไหนมันก็ยังเป็นเทพเป็นพระเจ้าเป็นก็อด ก็อดแดนอยู่ดี แค่นั้นแหละ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอไอ้เหี้ย กลุ่มกูมันส่งอะไรมาวะเนี่ยอย่าไปสนใจนะผมไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนนะ ก็ ชิวๆส่งมาผมก็ปัดทิ้งอย่าเพิ่งอ่านนะเดี๋ยวความลับรั่วไหลเหี้ยยิ่งมีความลับเยอะแยะอยู่กลุ่มโก เฮ้ยมีคนอีกแล้วเอ็นเพิ่งโดดว่ะ เจ็บโดนหัวมาเด โดนหัวนะน้องเจ็บนะจ๊ะ เจ็บนะจ๊ะไม่ร้องนะจ๊ะไม่ร้องนะจ๊ะลวง เฮ้ยทำไมมันไม่เจอเป็นตี้เป็นอะไรวะมันเจอแต่ แยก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 เว้ย ข้างหน้ามีคนบวกกันนัวเนียครับผม จังหวะนี้มีหรือที่ไอแดนจะไม่เอา และยิงไปโอ้โหไม่โดนสักเม็ดเออโดนอยู่ไอ้เหี้ยแม่งไม่ขึ้นหัวเลยเว้ยวันนี้ไม่ใช่วันของกูจริงๆว่ะ เบียดทรงแล้วปล่อยโดนไปมากเลยอยู่ไหนวะ นั่นไงอยู่หลังไอ้บอ ตัวนี้กระโดดปาดเอ้ยวืด แต่ยังได้ร่วงมาเลย ยังคมครับ ไอ้แดนยังปิดฉากได้คมได้สวย เจ็บ เจ็บร่วงนะครับ นี่ร่วงนะร่วงนะ ติดอันนั้นนะ ติด เฮ้ยเฮียแม่งมาอีก แม่งมาอีกแล้วไง ไอ้บอยแดนยังไวพริบทันไวพริบทันไวพริบทันร่วงมาดิ ไอ้แดนมาแล้วไงแดนมาแล้วไง
Quadra kill.
มันมาแล้วไงเกมนี้มันเอาแน่ มันเอาแน่ถ้าแม่ไม่ว่านะจ๊ะ
Go for the arsenal.
อยู่บ้านหลังนี้ข้างหน้าเราน่าจะประมาณ 4-5 ตีเลยหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะ เอ้ยไม่ใช่ 4-5 ตี 3-4 ตัว เฮ้ยไม่น่าถึงว่ะ 2 ตัวแล้วว่ะ เพราะเพื่อนมันตายไป2แล้ว มันปล่อยให้เพื่อนมันมาแอคแท็กเกอร์ผม2ตัวแต่ไม่รอด นี่ไงเฮีย2ตัวจริง โอ้โหไอ้เฮียเว็บสล็อตแจ้งเตือนแม่งกระตุกเลยจังหวะนี้ คุยสล็อตแจ้งเตือน อันนี้ก็เป็นเกมที่3นะ เกมสุดท้ายแล้วนะ คือโทรศัพท์กูไม่ไหวแล้วแม่งร้อนจัดๆ มันต้องการพักผ่อนหย่อนใจอีกครั้งนะจ๊ะ เพราะวันนี้ก็ ก็มันร้อนแล้ว เราก็จะลงมีมาสปีนะครับ เราโดดลงมาแล้ว โอ้ไม่มีปืนไอ้เหี้ย หนีก่อนละกู แล้วได้ XM8 มาจังหวะนี้หันไปปาดเจ็บหนักไอ้เหี้ยอูซี่มาไง เอ้ยค่อยเล่นเว้ยค่อยเล่นเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ ตายว่าปิดก่อนแม่ง ใจเย็นใจเย็น พันยาครับใจต้องนิ่งจังหวะนี้ใจต้องนิ่ง ใจผมนิ่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงระดับผม นิ่งพอเกินร้อยมันมายังไงล่วงไปดิ เอาโทก้อนมาแจกพี่เหรอน้อง แต่ก็ไม่ชอบเล่นไหวอะโทก้อนมันกากอะมันไม่กากหรอกแต่กูเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์จบปะ ผมเล่นโทก้อนไม่เป็นนะเว้ย แม่งยิงยากอะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นปืนแต่ปืนมันดีอยู่นะแต่ว่าผมไม่ชอบครับมันกากอะมันกากสำหรับกูเว้ย เชี่ย เอาว่าไง ว่าไง ชักแม็กก่อน แล้วหันออกไปปาดเจ็บเจ็บหนักล่วงมาเด็ สวยเว้ย เกมนี้มาหรือเปล่าเกมนี้จะมาหรือเปล่า เกมนี้ผมรู้สึกได้ว่าเดอะขูดกำลังสิทธิสถิงร่างผมเอ้ยสิทธิสถิงเอ้ย สิงสถิตร่างผมนะครับแล้วจังหวะนี้รถจิมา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 เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเอ้ยเฮียแม่งมีสวนเว้ยแม่งมีสวนเว้ย กูไม่พันแล้วยงพันแล้วยากูใส่แม่งเลยแม่งพันยาต่อหน้ากูแน่มึงดูถูกกูเกินไปเป้าน้อง
Triple kill.
พันยาต่อหน้าปีศาจมึงก็ล่วงเด รอเฮียอะไรอะ เกมนี้เกมสุดท้ายแล้วนะครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะได้แชมป์เพราะว่ากูโหด เดอะขูดสิงสถิตร่างผมละเอ้ยร่างผมละเฮ้ยแม่งมาไงล่วงมาเลย โอ้โห จะฮิวเหรอน้อง มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฮิวต่อหน้าปีศาจมันไม่ง่ายนะ เออ ว่าปีศาจก็คือปีศาจ ปีศาจแดนนี่ครับ มันเก่งเกินต้าน ไม่มีใครหยุดมันอยู่แล้วจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้แดนนี่บวกเดอะขูดครับ สิงสถิตร่าง ไม่มีใครเอาผมอยู่แล้วจังหวะนี้ ผมวิ่งล่าวิ่งไล่ และไม่เจอใครสักคน เฮ้ย มีคนเพิ่งโดด ว่ายังไง อยู่ไหน นี่ไง เจอตัว เจอเป้าหมายแล้ววิ่งใส่ เจ็บหนักอยู่นะ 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 จังหวะนี้ใส่เลยครับ รออะไรอะ ใส่เลยครับ เฮ้ย มันมีสวน มันมีสวนแล้วไง ร่วงเหมือนเดิม แล้วมาอีกสองตัวข้างหลัง ข้างหลังมาอีกสองตัว กระโดดยิงโดนหัวไปหนึ่ง 99 ดาเมจ จังหวะนี้ บาบร่วงไปอีกหนึ่งครับ มาอีกตัวครับ ว่ายังไง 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 อย่าห้าว อย่าห้าว เช็คประวัติกูก่อน ไอ้สัตว์ เช็คประวัติกูด้วย กูแม่งเดอะขูด เล่นซองยาวละกัน จะเอาไปอัพเป็นซองแม็ก 3 ครับ ก็น่าจะโหดเหี้ยมอำมหิตกว่าซองแม็ก 7 นะ เออ น่าจะโหด เอ้ย มันยิงกันข้างล่าง ยิงกันอะไร ยิงกันอะไร โอ้โห แม่งลาดกูต่อหน้าต่อตา ใครวะ นี่ไง ไอ้เวรนี่แน่นอน ร่วงไปดิ โอ้โห แม่งมาลาดกูได้ยังไง ให้เกียรติกูด้วย กูเดอะขูดครับ ให้เกียรติกูด้วย ลาดกูให้เกียรติกูหน่อย เฮ้ย แม่งกระตุกจัดเลยว่ะ โอ้ย โคตรกระตุก ไอ้เหี้ย กูเล่นได้ยังไงวะ กระตุกชิบหาย ทนดูหน่อยนะคนดู ผมรอสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีมาเห็นคลิปนี้และจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผม และข้างบนมีวะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซบุ๊กไว้ข้างล่างนะ มาไง มาไง เจ็บ โหย จังหวะนี้โดยแดนใส่นาฬิกาแน่นอน นี่ไง ปล่อยนาฬิกาออกไปแล้วยิงร่วงเม็ดเดียวพอ ไม่ให้เยะ ไม่ให้แยะ เอ้ย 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 ไอ้เหี้ยแม่งโดนหน้าหลัง เอ้ย ตามมาไม่ติด โอ้โห ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วกู แต่ก็ไม่เกือบเท่าไหร่ เลือดยังไม่ลดเยอะแยะเท่าไหร่นะจ๊ะ ชิวๆไป เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ อยู่บ้านแอลเหรอ หรืออยู่ไหน เฮ้ย อยู่บ้านแอลจริงด้วย จังหวะนี้โดนกูปาด โดนกูปาดแน่ โดนกูปาดแน่น้องจ๋า โดนกูปาด โอ้ อะไรวะ ก็โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งตัวเป็นเดอะขูดนะครับ การกลับมาของเดอะขูดก็ไม่ได้โหดเหี้ยมมันฮาสักเท่าไหร่นะครับ คือกูเล่นไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเว้ย มึงต้องเข้าใจกูนะ คือโทรศัพท์กูโคตรร้อน ไอ้เหี้ย พอมันร้อนแล้วแม่งโคตรแหลก เออ โอ้ แม่งเล่นแทบไม่ได้ กูเล่นได้แค่ไหนแม่งก็โหดเหี้ยมแค่ไหนแล้ววะน้อง ก็ถ้าใครอยากให้กำลังใจผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามกูแล้วนะครับ มึงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาคลิปแจ้งเตือนใหม่ มึงจะได้เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย